อ่าเมื่อวานเมื่อวาน <laughs> เมื่อวาน คุยเรื่องเอ่อ สามก๊กเมื่อวานเนาะ ถึงถึงตอนตอนไหนละ อันนี้จะไม่พูดแบบต่อเนื่องนะเอาเอายกเป็นเป็นตอนตอนมาแล้วก็ไปลำดับกันเอาเอง อ่าก็คือถ้าพูดถึงตอนที่ความฉลาดของขงเบ้งที่เขาบอกว่าอ่าต้องทำลูกธนูภายในสามวันหนึ่งแสนดอก ถ้าเป็นเราจะทำยังไงวะ หนึ่งสามวันจะได้ละหนึ่งแสนดอกกว่าจะไปเหลาไปอะไรใช่ไหมเออนี่ก็คิดคิดคิดแม่ก็คิดไปคิดมาคิดมาคิดไปคิดแทนเขาน่ะ แล้วก็มีการสั่งให้ <coughs> สั่งให้ทหาร คนสนิทของจิวยี่อ่ะ ใช่ไหมวะ <laughs> เตรียมเรือ แล้วก็เตรียมหุ่นฟาง ใส่ไว้ในเรือแล้วเอาผ้าคลุมไว้ หุ่นฟางเป็นรูปคนนี่แหละ เอาใส่ไว้ในเรือเยอะๆ แล้วก็ พากันล่องไป ไปเพื่อที่จะ ไปหาโจโฉนั่นแหละเพราะว่า ตอนนั้นที่ขงเบ้ง จิวยี่ ถามขงเบ้งว่าการต่อสู้ทางน้ำอ่ะ จะต้องใช้อะไรเป็นอาวุธ ในการต่อสู้ ขงเบ้งบอกต้องใช้ลูกธนู เหมือนกับแบบว่าจิวยี่เขาก็ชิงไหวชิงพริบแหละกับถ้าแม่จะไม่ผิดนะเว้ย <laughs> ถ้าผิดถ้าแม่หญิงพูดผิดมาคอมเมนต์ด้วยค่ะใต้คลิปนะคะ อ่าว่าดูสิคือจิวยี่น่าจะมองประมาณว่า ขงเบ้งจะมีปัญญาไหม อ่า คือให้เวลาสิบวันนะนะเออแต่ขงเบ้งเจ๋งกว่าเว้ย ให้เวลาสามวัน <laughs> เออแม่ก็ยังงงว่าเอ๊ะจะเอาลูกธนูยังไงสามวัน หนึ่งแสนหนึ่งแสนดอก นั่นแหละก็มีการทำ หุ่นฟางไว้ในเรือ แล้วก็ไปทำท่าจะไปโจมตีโจโฉ เพราะโจโฉเขาก็เทียบท่าอยู่แล้วจะมาโจมตีฝั่งฝั่งทางของจิวยี่อะไรนี่แหละเออ ปรากฏว่า โจโฉแกก็คงคิดไม่ทันขงเบ้ง เออ คิดไม่ทันแกก็เลยว่าพอทหารไปรายงานว่าขณะนี้ ฝั่งตรงข้ามเอาเรือมาจอดเทียบท่าพร้อมรบก็คือให้ตีกองแบบ รบนะตีกองรบเลยล่ะอืมโจโฉก็เลยบอกว่าให้ยิงธนูสกัดเอาไว้ <laughs> ยิงธนูโอ คือแบบ ขงเบ้งนี่สุดยอดอ่ะเขาคิดได้ยังไงวะและ ที่มัน เหมือนเขาเป็นเทวดามาเกิดก็ว่าได้เพราะว่าเขามีวิชาอาคมนะเชื่อว่า แกรู้ได้ยังไงว่าพรุ่งนี้จะมีหมอกเยอะ อ่าก็พากันล่องเรือมาทีนี้หมอกมันลงไง ทางนู้นก็มองไม่เห็นว่าเป็นหุ่นฟางหรือเป็นคน เออก็ยิงธนูมาจนว่าเต็มเรือ นะแล้วก็หันท้ายเอาอีกข้างหนึ่งมารับเอาลูกธนูใส่หุ่นฟางเต็มเลยก็นั่นแหละเอาลูกธนูไปให้จิวยี่ถ้าจำไม่ผิดนะเว้ย อ่า แล้วก็ นี่ก็บ่งบอกว่าความฉลาดของขงเบ้ง อืม แม้กระทั่งว่า ตอนที่เขา แต่บางทีก็การลงมาของเขาอ่ะ มันอาจจะเกี่ยวกับฤกษ์ยามก็ได้ อืมเพราะวันที่ขงเบ้งคือมังกรหลับ ในวินาทีที่ขงเบ้งเขาลงมาเขาอาจจะไม่ได้ดูฤกษ์ดูยาม เออเพราะว่ามีคนหนึ่งที่แกเป็น เป็นผู้อย่างรู้อีกคนละอยู่บนเขาน่ะแกก็ยังพูดว่าน่าเสียดาย ลงมาผิด ผิดเวลา อืมผิดเวลา หรืออาจจะรอเวลาให้แกอายุมากกว่านี้สักนิดนึงอะนะแกแกจะได้แบบว่า แกจะได้แบบยั้งคิดในหลายๆอย่างบางทีคือแกยังเด็กอยู่ไง เออตอนนั้นขงเบ้งลงมาก็น่าจะประมาณ อายุไม่กี่ปีหรอกแกก็น่าจะยี่สิบหรือเท่าไหร่นี่แหละ เพราะว่า แกก็พอมาอยู่กับท่านเล่าปีก็ คือแกก็ดูเด็กมากไง อืมแต่เล่าปีก็ไปเชิญลงมาเพื่อเป็นที่ปรึกษา แต่ว่าคนก่อนก่อนท่านขงเบ้งเนี่ยคนนั้นก็เก่งมาก คนนั้นก็ไม่ธรรมดานะ อ่า แต่แกแบบ <laughs> แก แกอ่อนไหวคนนั้นอะแกเก่งแต่แกอ่อนไหวเสียดายคือแกอ่อนอ่อนไหวในในในเรื่องของแม่นะนะเออถูกโจโฉ เอามาจับแม่ไปมาจับแม่ไปแล้วก็เขียนจดหมายมาหลอกว่าตอนนี้แม่ถูกจับไปตรงโน้นไปอยู่กับโจโฉแกเลยต้องลาขงลาเล่าปีถ้าคนนั้นยังอยู่ถ้าคนนั้นช่วยแม่ว่า อาจจะกอบกู้บ้านเมืองได้สำเร็จก็ได้คือรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวได้แต่มันคือโชคชะตาแล้วล่ะเออแกก็ดันโดนโจโฉรู้ว่าเพราะโจโฉแพ้ไงในการที่แกวางแผนให้กับเล่าปีตอนนั้น โจโฉก็เลยสืบว่าใครเป็นที่ปรึกษาของเล่าปีโจโฉเขาฉลาดแกมโกงไงคือเขาแบบใครใครทำงานเก่งอ่ะเขาทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาคนนั้นมาอยู่กับเขาให้ได้ อืมแกทำทุกอย่างแกน่ะโจโฉน่ะก็เลยไปเอาแม่ของที่ปรึกษาคนแรกที่อยู่กับท่านเล่าปีเนี่ยมาแกก็ไปไปถึงก็แม่แกก็ไม่ได้เป็นอะไร แม่แกก็สบายดี <laughs> คือเอาไปเลี้ยงอย่างดีนั่นแหละแต่แบบ แม่ท่านก็คือเสียใจว่า ทำไมลูกถึงโง่อย่างนี้เออ ทำไมไปเชื่อฟังเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรแม่ไม่เคยเขียนจดหมายไปหาลูกแกก็ว่าอย่างนี้ อืม แม่โกรธโกรธเหมือนเหมือนแม่ของที่ปรึกษาคนก่อนแม่จำชื่อไม่ได้ <laughs> เออแกโกรธจนว่าแกแกตายเลยนะ เออคุณแม่ของที่ปรึกษาเนี่ยแกแกโกรธลูกแกว่า เออ ไปให้ไปเล่าเรียนให้เพื่อให้ทันเล่ห์เหลี่ยมคน แต่ทำไมยังไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของโจโฉอะไรแบบเนี้ย อืม แล้วก็ แม่แกตายแกก็เลยแบบ แกก็ฆ่าตัวตายเหมือนกัน แกก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ เพราะว่าพอหลังจากแม่แกตาย โจโฉก็บอกว่าให้แกทำงาน ให้แกให้แกทำงานให้ แกไม่ทำ แกยอมตาย โอ้สุดยอด คนนี้ก็สุดยอด ถ้าคนนี้ได้อยู่กับท่านเล่าปี่แม่ว่าน่าจะโอเคมากกว่าท่านขงเบ้งก็ได้ด้วยด้วยความเป็นผู้ใหญ่ไงเออท่านเก่งคืออายุมากกว่าขงเบ้ง เพราะนั้นเล่าปี่จะต้องเกรงใจมากกว่า แต่พอบังเอิญพอขงเบ้งลงมาท่านก็อายุน้อยกว่า แล้วก็มาเจอเตียหุยกับกวนอูอีกสองคนนี้ก็ไม่ค่อยลงรอยกับท่านขงเบ้งนะก็น่าสงสารเหมือนกันเออทั้งที่ว่าขนาดตอนที่ว่าไปเชิญลงมาท่านก็ไม่ได้อยากจะลง เตียหุยก็ทำเรื่องก็ไปเผา เออไปจุดไฟเผาน่ะ ขงเบ้งท่านก็เลยแบบลุกขึ้นมาเพราะสำลักควันไฟ <laughs> เออและหลังจากนั้นก็นั่นแหละพอพอ ขงเบ้งมาอยู่ด้วยเตียหุยกับกวนอูก็คือเกิดอาการอิจฉาแหละ ว่าทุกวันนี้ พี่ใหญ่พูดแต่กับขงเบ้งเออาก็คุยแต่กับขงเบ้งไม่คุยกับพวกเขาสองคน อ่า ขงเบ้งก็น่าสงสารต้องมาเจอศึกหลายด้านนะพอพอลงมาแล้วก็ยังมาต้องมาแบบ เขาเรียกอะไรนะลูกต้องทำความเข้าใจหรือ ให้สองคนเตียหุยกับกวนอูให้เข้าใจเขาสักนิดนะว่าเขาหวังดีกับกับเล่าปี่จริงๆ อืมคือเล่าปี่นะรู้แหละท่านกงเบ้งเป็นคนดีหวังดีแต่พอหลังจากที่ว่าให้คำปรึกษาอะไรเสร็จอะ แล้วมีความสำเร็จแล้วแกก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นฮ่องเต้นั่นล่ะพอได้เป็นฮ่องเต้นั่นแหละแกเลยไม่ฟังไม่ค่อยฟังขงเบ้งเลยขงเบ้งบอกว่าไม่ควรออกศึกช่วงนี้พวกแกจะดูดวงดาวไง อ่าแล้วมันก็เป็นเหตุทุกครั้งคือนี่ความดื้อของเล่าปี่ แล้วพอบางเรื่องบางทีควรจะสู้ก็ไม่สู้ยังมาถือคุณธรรมเป็นใหญ่อีกโอ้ยมันเป็นอย่างนี้บางครั้งคนเรามันต้องมีความเด็ดขาดนะทุกคนนะอีหลี เออ แล้วก็แม่มาดูดูดูตอน เหมือนมาดูซูมาอี้เนี่ยซูมาอี้นี่ถามว่าแกเป็นคนเก่งไหมแม่ว่าแกไม่ใช่คนเก่งมาก แต่แกรู้จักหลบเป็นปีก รู้จักหลีกเป็นหางคือเจ้าเล่ห์เพทุบายคืออะไรที่แกแบบ ต้องหลบแกก็หลบเหมือนสมมุติว่าแกแกล้งป่วย แกก็แกก็แกล้งทั้งที่แกก็ไม่ได้ป่วย แม้กระทั่งว่าฆ่าเมียตัวเอง แกก็ยอมฆ่า อ่าเมียคนล่าสุดของแกที่ถูกส่งมาเป็นเป็นสายสืบนะ อืม แกก็ให้ เมียแกจะคลอดอยู่แล้ว แกก็ให้ คนทำคลอดอ่ะ เอายาขับเลือดให้เมียกิน ทำให้เลือดมันออกจนหมด ลูกยังไม่คลอดแต่เลือดออกจนตาย แกก็ใจดำเหมือนกันนะ <laughs> ซูมาอี้ แต่คืออาจจะเป็นโชคชะตาวาสนาล่ะ ลูกของแกต่อสู้จนได้รวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียว คือรวมรวมสามก๊กมาอยู่ในตระกูลของซูมาอี้ นี่คือโชคชะตาทุกสิ่งอย่างแม่ก็เชื่อว่าเป็นโชคชะตา เพราะว่าตอนนั้นซูมาอี้ถูกขงเบ้งล่อเข้าไปในในกับดักแล้วอะ เออ แกไปอยู่ตรงนั้นมาเก้าเดือนฝนไม่เคยตก อยู่อยู่พอแกล่อซูมาอี้เข้าไป แล้วแกวางระเบิดไว้หมดแล้ว ยังไงก็ตายค่ะซูมาอี้ยังไงก็ตาย แต่สวรรค์ ดันไปเข้าข้างซูมาอี้ ที่แกทำไมจึงต้องได้เป็นใหญ่ลูกแกจึงรวมแผ่นดินได้เพราะสวรรค์เข้าข้าง ขงเบ้ง สงสารมากแม่สงสารคุณแกก็อักเลือดเลยความที่แกแบบ สวรรค์ไม่ช่วยข้าแต่ไปช่วย ซูมาอี้อ่ะ โอ้ยมันเจ็บปวดฉากนี้โอ้ยเจ็บปวดเจ็บปวด แม่แบบเสียใจเสียใจฉากนี้ รับไม่ได้เลย อืม แต่ก็ เหมือนเหมือนคำพูดของเหมือนมันที่แม่แม่คิดว่า ทำไมโจโฉจึง จึงยึดอำนาจใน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 เมืองวังหลวงได้ เพราะว่าราชวงศ์ของเขาเนี่ย อ่อนแอนะมาตกในยุคที่อ่อนแอพอดีเออก็เลยก็เลยถูกโจโฉครอบงำเอา เพราะว่าอ่อนแอไงถ้าเขาแล้วก็ซูมาอี้เขาก็พูดว่าเออเพราะอ่อนแอจึงเป็นเช่นนี้ ถ้าไม่อ่อนแอใครจะครอบงำได้ เออ มันก็มีเหตุผลว่ะเออแล้วก็วินาทีที่ แกจะยึดอำนาจนะจำได้ไหมลูกฉาก ถ้าใครอยากรู้นะให้ไปดูตอนที่เก้าสิบห้า ตอนจบพอดี คือแกแบบแกกำลังจะยึดอำนาจแบบว่า คือยังไงก็เข้าอยู่ตระกูลแกแน่นอนแล้วเพราะแกเพราะทหารเอ่ยอยู่ในกำมือแกหมดอะ แล้วแกก็แบบเดินถอดรองเท้าเทิดรองถอดรองเท้าเพื่อจะ แบบขึ้นเป็นใหญ่นะไปสังหารให้ลูกๆแกสังหารในพวกนั้นที่ ลูกของโจโฉอ่ะ แกยึดอำนาจจากลูกของโจโฉไง แต่โจโฉแกก็เป็นเนื้องอกในสมองแหละโจโฉนะแกใช้สมองเยอะเออแล้วก็ ส่วน ลูกๆแกก็ไม่ค่อยแข็งแรงเป็นภูมิแพ้ เออเป็นภูมิแพ้เป็นโรคหอบ เออมันก็เป็นเวรเป็นกรรมเนาะ แต่ละคนมันจะไม่เวรมีกรรมมาให้เห็นโจโฉอาจจะยิ่งใหญ่ก็จริงแต่กรรมเวรก็มาตกที่ลูกเขาลูกเขาก็ไม่แข็งแรง เออลูกของโจโฉก็ป่วยตาย อืมไม่มีใครยึดอำนาจเขา คือป่วยตายนะ แล้วก็ที่เหลือก็ยังเป็นเด็ก ลูกของลูกอีกทีก็นั่นแหละโดนซูมาอี้ยึดอำนาจ แล้วก็ ทีนี้นาทีที่เขาเดินไป เขาก็พูดได้เลยนะว่าซูมาอี้ทำไมเก่ง เขาก็เรียนรู้จากโจโฉ อ่า โจโฉเดินไม่ใส่รองเท้า แล้วเขาก็พูดกับซูมาอี้ว่า ท่านรู้ไหมทำไมเท้าของคนเรา มันจึง ขาวกว่าหน้าอีก ซูมาอี้บอกไม่รู้ ครับ ข้าไม่รู้ เพราะมันถูกซ่อนเอาไว้โอ้ยคำนี้คมว่ะเออคมมาก แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือในวินาทีที่ซูมาอี้ยึดอำนาจได้ เนาะแล้วก็ลูกของโจโฉนี่ก็ถูกเหยียบลงไปแล้ว ท่านท่านใช้เวลา แค่หนึ่งอาทิตย์หรือสามวันนี่แหละ ในการตวัดคมดาบเพื่อยึดอำนาจ อ่า ข้ายอมแพ้ท่านแล้วท่านซูมาอี้ แต่ท่านใช้เวลาไม่ถึงอาทิตย์ในการยึดอำนาจ แล้วซูมาอี้ก็บอกว่า ข้าอาจอ้อท่านตวัดดาบเออท่านตวัดดาบ ยึดอำนาจอำนาจใช้เวลาไม่ถึงอาทิตย์ แล้วซูมาอี้บอกว่า ใช่ ข้าใช้เวลาตวัดดาบไม่กี่วัน ในการยึดอำนาจแต่ข้ารับดาบมาทั้งชีวิตอุ้ยคมอีกแล้วอ่ะเออเนี่ย เพราะแต่ข้าก็รับดาบมาทั้งชีวิตอุ้ยคมอ่ะ นั่นก็หมายความว่า เราอย่าละความพยายามถ้าเราตั้งใจจะทำอะไร เราอย่าละความพยายามสักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเราเนี่ยแต่ว่าการเริ่มต้นน่ะมันมันยากมันยากมันต้องใช้ความอดทนเพราะคนเรามัน มันขึ้นอยู่กับอารมณ์วันนี้ไม่มีอารมณ์ก็ไม่อยากทำแต่ทำเถอะเราไม่มีอารมณ์อยากทำแต่พยายามทำหน่อยให้เป็นนิสัยอ่าทำให้เป็นนิสัยเหมือนเขาบอกว่ามีบ่อทองอยู่สองบ่อ อ่าให้เราไปขุด แข่งกับเพื่อน เรานี่ขุดทั้งวันทั้งคืน เพราะกะว่า จะได้เจอทองก่อนนะ ขุดทั้งวันทั้งคืนทั้งวัน แต่เพื่อนเราอะขุดวันละชั่วโมง แต่มันทำทุกวัน แล้วมันก็ไปทำงานอื่น ผลสรุปแล้วคือ คนที่ขุดวันละชั่วโมงน่ะเขาไปเจอทอง แต่ไอคนที่ขุดทั้งวันทั้งคืนนี่ป่วยตาย <laughs> เออใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สด แม่ยังไม่ไลฟ์เมื่อกี้เพราะว่าลูกแม่ก็ขึ้น ลูกรันก็ขึ้น ก็เลยตัวเองก็มาทำคลิปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องสามก๊กกันต่อนะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ